เอามาดูจับตามองอีกหนึ่งเรื่องกันต่อคุณผู้ชม คือเรื่องรักๆใคร่ๆเราก็ต้องจับตามองใครโสดโสดนานหรือยังเอ๊ะแอบคุยกับคนนั้นหรือเปล่ามีคนคุยใหม่หรือยังอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีๆแหละที่เราจะต้องคอยตามเชียร์เขานะคะ
อืม
ล่าสุดบอย ปกรณ์ชนแก้วดีใจกับหน่อง ดูสิว่าคนจับตามองว่าเฮ้ยหรือว่าหน่องธนามีข่าวดีจ้าพี่ชายเลยชนแก้วดิงดังกันหน่อยอะไรแบบนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆดาราแล้วก็แฟนๆเนี่ยอดสงสัยไม่ได้นะคะเพราะว่าบอย ปกรณ์เขาโพสต์เป็นภาพนี้ค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตานะ
อื ม
แม่ลูกนะคะนะคะก็อยู่กันเต็มเลยแล้วก็ชนแก้วชาเขียวกันแบบแฮปปี้พร้อมข้อความนี่ไงมันจะเป็นข้อความแคปชั่นนี่แหละที่มันทำให้เราเอ๊ะอะ
น่ารัก
บอกได้คำเดียวดีใจด้วยจริงๆว่าไอ้หน่องนะคะแล้วก็แอดไปที่คุณหน่องนะคะ
อืม
แล้วก็ชนอย่างนี้ไงคนก็แบบเฮ้ยดีใจเรื่องอะไรอะสีหน้าแววตาทุกคนมันดูแบบเต็มเปี่ยมแต่ว่าดูหน่องสิหน่องทำหน้าแบบเอ๊ะ ฉันเหรอ
ทำแบบฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอืม
เออเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะยินดีเรื่องอะไรเฉลยหน่อยดีใจที่หน่องมีแฟนหรือเปล่าใส่เสื้อสีชมพู แหมดูคนตีความนะหรือจะมีความรัก แหม
ก็ช่าง
ช่างจะช่างจะคิดนะอันนี้คือกำปายแค่ชาเขียวเท่านั้นนะคะ
อืม
ขณะเดียวกันค่ะมีคุณบุ้งสถีหรือว่าคุณบุ้งใบหยกเนี่ยมาคอมเมนต์ไลน์มาหาเซ ไม่ต้องร้อยถามนี่เป็นไงเป็นการเค้นเอาความลับไง
อืม <chuckles>
ทำเอาหน่องต้องบอกให้ใจเย็นก่อนที่ใน ไอ จี ของคุณบุ้งจะลงรูปคู่หน่องแล้วบอกว่า พอข้ารู้เรื่องเจ้าข้าน้ำตาไหลเลย
อืม
แฮปปี้มาก ก่อนที่คุณหน่องจะ repost story ดังกล่าวพร้อมตอบกลับว่าข้ายังไม่รู้เรื่องเลยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ส่วนข่าวดีครั้งนี้เนี่ยจะอะไรเรื่องอะไรอย่างที่เราคิดไหมเรื่องสาวหรือเปล่าหรือยังไง มันจะมีเรื่องอะไรที่แสดงความยินดีอะ
อืม เรื่องงานเหรอ
เรียนจบก็จบนานแล้วไง
เรื่องงานเหรออาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่หรืออะไรใดๆหรือเปล่า
ได้งานใหม่เหรอ ละครเหรอ หรือจะเป็นนักธุรกิจเหรอเปิดบริษัทเหรอแล้วทำไมเขาไม่ดีใจทำไมเขาต้องทำหน้าให้เราสงสัยล่ะทำไมเขาต้องทำหน้าแบบนั้นล่ะ
อืม อืม ก็ ก็สไตล์หน่องไง
อ๋อเหรออย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> สไตล์หน่อง
อยากรู้แล้วเนี่ย
นี่คือสไตล์ของเขาค่ะอืม
หาก่อนหา ไอ จี คุณบุ้งใบหยกสิ
อืม
มันจะต้องยังไงนะคะ
ภายใต้ความอยากรู้นั้นนะคะ
ภายใต้ความอยากรู้ต้องให้ฝันค่ะเรื่องนี้นะคะเราเราถนัดนะเรื่องของชาวบ้านคืองานของเราจริงๆนะคะพี่เอไม่ต้องพี่เอนั่งแบบรอสวยๆพอเดี๋ยวน้องจัดการเองอะไรอย่างนี้เนี่ยใน
เราก็ต้อง อืม อยู่เฉยๆอืม
ไอ จี ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ
เราจะต้องสืบ
นะคะก็จะมีแบบเออ ชีวิตปกติของหน่องเขาไปแต่ว่ากับคุณบุ้งเหรอ ก็ไม่มีนะ อยากรู้แล้วว่าคุณผู้ชม คุณผู้ชมหาแล้วมาบอกเราหน่อยสิ
เออ เราช่วยกัน เราช่วยกัน
เออ
ช่วยกันทำมาหากินนิดนึง
เพราะว่าคุณบุ้งเขาก็ลงแค่สตอรี่ไงมันไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
เออแบบแท็กแบบแซวแกล้งกันหรือเปล่าต้องรอเฉลยเหรอโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะปวดหัว
<chuckles> เครียดขนาดนั้นเลยเครียดปานนั้นเลย
เครียด จริงจังยิ่งกว่าทำคะแนนสอบนะคะอ่ะ
อืม นะคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องดีๆแหละเขาถึงเอามาแซวกันนะคุณผู้ชมก็รอติดตามแล้วกันนะคะ
ค่ะ เชื่อว่ายังไงน่าจะเป็นเรื่องดีๆแน่ๆอ่า
อื ม